สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเล่นของกินตอนเช้านะคะทุกคน ทุกคนเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะ ซึ่งมีของกับข้าวเมืองที่อร่อยอร่อย แกง แกงฮังเลอย่างเงี้ยทุกคน ของทอดก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย โอ้โห เมนูข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวมันมะม่วงค่ะ ข้าวมันอัญชัน โอ้โห ข้าวเหนียวทุเรียน ว้าว ใครที่ชอบทุเรียนนี่ ต้องไม่พลาดค่ะ อันนี้ก็ทองหยิบทองหยอดนะคะทุกคน ของในตลาดนี้คือค่อนข้างเยอะมากๆ คือตอนเช้าเนี่ยตลาดตรงนี้เป็นตลาดเช้านะคะทุกคน คนเยอะ ซึ่งวันนี้แม่เองก็มาตามหา อ่าที่เราจะไปทำผัดคะน้านะคะทุกคน วันนี้เราก็ต้องมาตามหาที่ตลาดเลยนะคะ ความจริงก็เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดก็ต้องหาอะไรกินอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมาในตลาดนี้คนคนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ขนาดเรามาวันนี้มันก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะคะทุกคน นี่มะเกียง มะเกียงเนี่ยไปคลุกพริกเกลือนะคะทุกคนคืออร่อย คือเป็นมะเกียงของอาจจะมีปีละครั้งเงี้ยนะคะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมณขณะเนี้ยเราเองเวลาถ่ายแล้วลืมกดอะแล้วที่นั้นทีนี้เวลาจะถ่ายแล้วปิดไว้เงี้ยทุกคนใครเป็นอย่างเราบ้างเนี่ยเนี่ยณขณะนี้นะคะทุกคนเราเข้าใจว่าเราปิดไว้แล้วนะ เหมือนคล้ายๆกับว่าเราหยุดถ่ายไว้ประมาณแป๊บนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเราถ่ายไปอ่ะทุกคนเราก็กำลังมาเห็นณตอนที่เราตัดคลิปนี่เองนะคะทุกคนณตอนที่เราไปซื้อผักบุ้งอ่ะตอนที่เราไปซื้อผักบุ้งเราไปถามไปคุยกับแม่ค้าคือไม่ได้ถ่ายค่ะณตรงนี้นะคะทุกคนคือเนี่ยแม่ค้าอะไรคุยกับเราอย่างเงี้ยก็นานอยู่เหมือนกันนะลืมถ่ายลืมกดค่ะและแล้วก็โซนข้างหลังของตลาดเนี่ยค่ะทุกคนแคบหมูอันนี้คืออร่อยมาก กรอบ อันนี้ก็คือมีมาล่ามีหมาล่ามีอะไรสปาเลยนะคะทุกคนของกินของใช้ อันนี้ก็อาจจะเป็นอาหารอะไรท้องถิ่นมาขายนะคะทุกคน เนี่ยมาเจอแล้ว ซึ่งเราจะซื้อคุณยายเขาก็ ใจดีมากๆ ซึ่งพริกถุงละห้าบาทสิบบาทเนี้ยค่ะ คุณยายที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ คือคุณยายเขาขายไม่แพงอ่ะทุกคน เนี่ยพริกก็สิบบาท ทุกอย่างห้าบาทสิบบาทเนี้ยค่ะทุกคน เขาขายไม่แพง คือดีมากๆ แล้วก็เราจะซื้อมะนาว ตอนแรกเขาก็เอามะนาวลูกสีเขียวให้เรา เราก็บอกว่าขอ ขอเป็นลูกเหลืองๆได้ไหมเนี่ยเขาก็เอาให้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้คะน้านะคะ มีพริก แล้วก็มี ผักบุ้ง แล้วก็มีคะน้า นี่นะคะทุกคน ที่เราจะนำไปทำกับข้าววันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก คะน้าเนี่ย คะน้าหลอกสีขาวเนี่ยกรอบ เนี่ยมะนาวเราขอเปลี่ยนแล้วค่ะ <laughs> อาจจะเรื่องมากนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ก็เขาก็ย่างมะเขือแล้วก็ตำเป็นน้ำพริกนะ ทุกคนเวลาเราไปถ่ายคนเดียวนี่ อือหือ คือยังไงก็ไม่รู้อะ มันไม่มีใครช่วยถือของข้างหนึ่ง ถือของข้างหนึ่ง ถ่ายอย่างเงี้ยค่อนข้างแบบว่า ได้ ได้ไม่หมดอะทุกคน ได้แค่ครึ่งนึงประมาณเนี้ย นี่นะคะ ก็นี่ก็เป็น เราต้องปรับปรุง เราต้องปรับปรุงตัวเองอีกเยอะนะคะ เพราะว่า บางครั้งก็อาจจะไม่สามารถที่จะถือข้างหนึ่งถ่ายข้างหนึ่งได้แล้วนะคะทุกคน ลำบากลำบนทุลักทุเลอยู่พอสมควรค่ะ แต่ขอประทานโทษทุกคนนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของแม่นะคะ คุณแม่ก็จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปได้อีกเยอะนะคะทุกคน นี่ผักอันนี้เราไม่เคยกินนะทุกคน อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเนี่ยอร่อยนะคะ เอาไปแกง เอาไปแกงใส่ปลาหรือว่าเราไปใส่เย็นตาโฟนะคะ สิ่งที่เราอยากกินมากที่สุดก็คือ นี่นะคะทุกคน จะมีกล้วยทอด แล้วก็อันนี้จะเป็น
เอาผสมกันได้ไหมคะ
ฟักทองทอดนะ
เอาสองอย่างชุดหนึ่ง
ถ้าใครได้มา กาดประตูเชียงใหม่นะคะทุกคน กล้วยทอดเจ้านี้อร่อยเนี่ย ฟักทองทอดของเขาอ่ะคืออร่อยมาก เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาท สองอย่างนี้ ยี่สิบบาทได้เยอะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ กินเป็นของของกินเล่นก็ได้นะคะ ฟักทองทอดนี้เราก็กินกับข้าวก็ได้นะ แต่เราก็ได้มาหนึ่งถุงนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมุ่งหน้าออกตลาดแล้วนะคะ ณ โซนนี้ก็จะเป็น เขาก็ขายน้ำชาหมู่นี้นะคะทุกคน อันนี้ก็หลอกขจรนะคะ
ขจร
หลอกขจรมะขาม แล้วก็ซันลงซันไลท์ ร้านนี้เขาจะขายน้ำชานะคะทุกคน ซึ่งเราไปตอนเช้าเราก็เลยไม่ได้กินน้ำชานะคะ เพราะว่าเรากินเยอะไม่ดี ก็อาจจะงดงดหน่อยนะคะ ช่วงนี้งดน้ำหวานหน่อยนะคะ แต่ก็กินอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน มันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ถ้าเรากินน้ำหวานเยอะเกินไปไง แล้วเราก็จะเดินออกมาโซนนี้ก็ ขายปลา จะมีปลานะคะ ทุกคน ใครที่ชอบทานปลาก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ มีมีครบทุกอย่างแหละค่ะทุกคน ในตลาดนี้มันมีทุกอย่างอยู่แล้ว มาทีเดียวจบเงี้ยค่ะทุกคน เริ่มตั้งแต่กับข้าวสุกนะคะ ทุกคนที่ใครจะนำผักสดไปทำเองเหมือนเรานี่นะคะ แล้วเราก็มาที่นี่จบเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ณวันนี้ที่เราใส่เสื้อสีขาวเนี่ยเราไปทำบุญมานะคะ ทุกคนคะ แล้วเราก็มาแวะตลาดจะซื้อของที่เราจะนำไปผัดกินนะคะ ทุกคนเราก็ค่อนข้างชอบอยู่แล้วถ้าวันพระเนี่ย วันพระเราก็ต้องกิน ถ้าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราก็จะกินมัง มังสวิรัตินะคะ อาจจะเป็นผัดผักบุ้งผัดคะน้าอย่างนี้นะคะ ทุกคนมันก็อร่อยอ่ะ อันนี้ก็คือถนนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนที่คือหน้าตลาดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถนนใหญ่ ที่ที่หน้าตลาดเนี้ยก็คือ ของกินก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วแล้วก็เราก็ต้องเดินไปอีกนิดนึงรถเราก็จอดอยู่โคตรงนู้นเลย นี่ป๊อป ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเจ้านี้เรากินตลอด ถ้ามากับน้องบอลก็เอาสองถุงเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาถุงเดียว แต่มาวันนี้เราเอาถุงเดียวพอค่ะ เขาก็บอกว่าชิมก่อนไหมอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเคยกินแล้วค่ะ เขาบอกว่าขอบคุณครับ นี่นะคะป๊อป ป๊อปคอร์นหน้าตลาด หน้าตลาดประตูเชียงใหม่ตอนเช้านะคะ ทุกคนมาซื้อเลยนะคะ ทุกคนมีหลายรสชาติคืออร่อย อันนี้ยกนิ้วให้เลยคืออร่อยจริงๆนะคะ เราเองก็ชอบ ถ้าเราไปแต่เราก็ไม่ได้ไปบ่อยอะทุกคนบางครั้งเขาก็ไม่มานะ เราก็เดินมาที่จอดรถแล้วค่ะเราก็มาจอดในโรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ออกไปถนนใหญ่ เรางงเราลืมเองแหละ แล้วก็มาถึงรถแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะนำ กับข้าวของเราไปผัดเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ